ดอีพ่ออีแม่เห็ดกำลังขึ้นมึงดูเห็ดกำลังออก งามบ่พี่น้อง พุ่นน่ะอยู่ใต้ โอ้คักขนาด หลายคักพี่น้องหลายคักโอ้ย เบิ่งดูพุ่นน่ะจูมมัน ถ้ามันบานออกมานี่คือสิคักขนาด นี่เบิ่ง โอ้ กำลังพอแกงเลยนี่ นี่ เอาเก็บพี่น้องเก็บเก็บเก็บ เอ้ยลูบแน่คำแน่ ลูบหน่อยคำหน่อยกำลังพอกินเลย กำลังพอดีพองามเลยนี่ โอ้ย สุดยอดเลยสุดยอด เฮ้ย คักขนาด แกะจังสี่เลยเนาะพี่น้อง บ่ได้เอามีดมา เอาถุงก็บ่ได้เอามาย่างมาเบิ่งซื่อๆ ว่าเพิ่นสิออกบ่ เก็บเอาอันใหญ่ๆมัน โอ้ เห็ดอันนางฟ้าธรรมชาติเด้อค่ะเห็ดนางฟ้าธรรมชาติที่ออกในป่านะคะไม่ได้ปลูก เนี่ย กำลังแซ่บๆเลยนี่ เกิดแบบธรรมชาติของเดนมาร์กนะคะ เห็ด นางฟ้า เอา พกถุงมานำ เพื่อเจอเจอจริงๆ โอ้ หักข้อล่อ บ่ได้เอามีดมา ดอกบ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกน้อยก็เหลือไว้รอบหน้า เพิ่นกำลังออกพอดีเลย เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาต่อเนาะเก็บไว้ให้เพิ่นใหญ่ขึ้น ป๊าดพี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเด้อพุ่น ให้เจ้าเบิ่ง เอาขากล้องขึ้นยาวๆ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เงือดไหลพุ่น เบิ่งเห็ด เห็ดนางฟ้าเกิดแบบธรรมชาตินะคะนี่ นี่ โอ้ยมารอบที่แล้วบ่ขึ้น ขึ้นคักขึ้นแน่ เจอแจ็คพอตอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆมันสูง นี่ นี่ เก็บกันจ้า โอ้ยจะมันงามค่ะพี่น้องหนาอึกปึกเลยนี่เบิ่งดอกมัน กำลังอ่อนๆ จะมันเป็นตอนรับกลับมาแท้นอ อืม คักขนาดเลย เห็นก็เก็บพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่อ้อยซ่อนอ่อนซ่อน อืม มีดก็บ่อึดบ่อยากเนาะ <laughs> บ่เอามีดมา อืม อืม หลายคักหลายแหน่พี่น้องเอ้ย เก็บ อืม นี่แต่ดอกอ่อนๆงามๆกำลังอ่อนๆ แต่มันอยู่ในต้นไม้ <laughs> สูงเนาะ <laughs> ก็บ่ปานใด นี่ คุณน่ะเบิ่งอุ้ย คักขนาด ไปหนึ่งใส่ปลาคอปลาคอมาจากเมืองไทยเนาะ โอ้ <laughs> อู้แจ็คพอต จะห้องดังๆเนี่ยแต่คนยางเต็มอยู่พี่น้อง เออ เออ หาดอกใหญ่ๆมันเนาะ น้อยๆเดี๋ยว เอาไว้ให้เหลือไว้ให้มันใหญ่ แต่ว่าดอกสิมันก็บ่ได้อันน้อยเนาะมันมันบานแล้วแต่มันเป็น พันดอกน้อยซื่อ พุ่น ก็ถึงก็มีไม้ต่อยอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ ต้นนี้มาเห็นยามใดบ่เคยเหลือจักเทื่อเนาะรอบนี้จังใดจังเหลือล่อตา เออ ฝรั่งก็เก็บหลายหลายได้อพี่น้อง อันนี้ ตรงนี้แหละมันสิบ่ถึงนี่สิเอากระได ได้แบบสัวเอา ปีนต้นไม้บ่ได้อะ เด็ดสัวเอาพี่น้องนี่จ้าพี่น้องค้อนเดียวได้เต็มกระตานี่ อย่าแปลกใจเด้อมันเป็นเห็ดนางรมธรรมชาติจ้า เห็ดนางรมนี่ กำลังขึ้นดอกหนาตึบบ่บ่ ดอกสีบ่บางคือ เห็ดเฮาไปปลูกเนาะ อันนี้เห็ดธรรมชาติเกิดธรรมชาติจากต้นไม้